สวัสดีครับผมเราอยู่ในเกม Bee Swarm Simulator กันอีก เช่นเคยครับผมซึ่ง วันนี้เนี่ยเราก็ มีภารกิจของเรากันเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูโอเคเรามาเก็บอันนี้ก่อน โอเค ซึ่งมันอยู่ ข้างบนนู่นสีแดงๆนั้นเดี๋ยวผมพาไปสักครู่นะ โอเคทุกคนเรามาถึงแล้วมันคือที่นี่นี่เอง นี่ที่เป็นรูปไฟตรงนี้ ซึ่ง โดยปกติเนี่ยบางคนเขาจะยังเข้าไม่ได้แต่ว่าเงื่อนไขมันก็คือเราต้องมี ผึ้งที่เป็นสีแดงเนี่ย4ตัว4ประเภทซึ่งตอนนี้เรามีครบแล้วแล้วเราจะเข้าไปกัน ซึ่งของที่ผมจะมาซื้ออยู่ตรงนี้เลยมันคือ เจ้าสิ่งนี้นี่เอง มันคือเคียวไฟเว้ยทุกคน ซึ่งไอ้เคียวไฟเนี่ยมันเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่ามันจะเก็บ8เกสร จาก7เขาเรียกไงนะ7รูอะ ใน 0.47 แล้วก็ จะคูณ2ดอกไม้สีแดงโอเค ซึ่งผมอยากได้มากๆนี่อะไรเอ่ย Red Fuel Booster โอเค มันอันนี้มันจะได้บูตเป็น อะไรเนี่ย Mushroom Fuel คูณ3อ่ะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเรามาฟาร์มดีกว่า เราต้องเก็บตังค์เท่าไหร่นะ3 ล้านกว่าๆโอเค เรามาฟาร์มกันดีกว่าทุกคน วางเจ้านี้ก่อนเลย ที่ทำน้ำสวยครับ โอเค มาเก็บกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปวันนี้เรามี quest อะไรบ้างนะ วันนี้เรามี ฆ่าเจ้า scorpion 4ตัวใช่ไหม ด้วง6ตัวแล้วก็ quest ครั้งนี้แล้วเนี่ยจากไอ้ผึ้งนั้นก็คือเก็บ500น้ำผึ้ง ประมาณนี้แล้วก็มี ข้างบนพวกข้างบนอีก270,000โอเคเดี๋ยวเรา เก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน เราได้คูณ3เนี่ยเราต้องใช้คุม เท่าไหร่นะ10กว่านาทีเหรอ โอเค แป๊บหนึ่งแล้วกันผมเก็บให้มันเต็มสักครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปทำ quest กันโอเคไป ทุกคนเว้ยคือแบบว่าเห็นเราเก็บเกสรวะเนี่ย วิละ 3,000 กว่าแบบโอ้โหแบบเร็วมากๆน่าจะแบบแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะเนี่ยผมเก็บมาประมาณแบบ ประมาณ 3-4 นาทีเองก็ได้มาประมาณ 200,000 ละปกติแบบ เก็บนานมากๆเลยโอเคครับผมเก็บแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 45,000 เอ้ย 45,000 ว่ะ 450,000 ทุกคน เราเก็บให้ครบ 490,000 กันแล้วเดี๋ยวเราไป ทำน้ำผึ้งกันดีกว่า โอเค เก็บเข้าไปครับผม เหมือนเน็ตผมจะ กระตุกกระตุกแล้วนี้ไม่รู้เน็ตเป็นไร โอเค 480,000 แล้ว 490,000โอเคครบแล้วโอเคไปเราไปทำน้ำผึ้งกันดีกว่าทุกคน เก็บเร็วมากเนี่ย เมื่อกี้มันให้มา15นาทีใช่ไหมเนี่ยเหลือแค่10นาทีกว่า คือแบบ5นาทีเนี่ยเก็บแบบโอ้โหเร็วจัดๆโอเคผมทำน้ำผึ้งแป๊บนึงนะครับผม โอเคตอนนี้เรา ทำเสร็จแล้วเราได้มาประมาณรวมๆแล้วนี่คือมี1,400,000แล้วใช่ปะ ทุกคนเห็นข้างบนนั้นไหมเนี่ยตรงเนี้ย มีแมงกิ่งไม้อยู่ ซึ่งผมอยากลองไป สู้กับมันดูสักครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะว่าจะสู้ได้ไหมโอเค เรา ต้องเขาเรียกไงดี ต้องใช้ระเบิดเอ้ยไม่ใช่ใช้ระเบิดต้องใช้ปืนใหญ่ในการขึ้นไปทุกคน งั้นเดี๋ยวผม ขึ้นไปกันดีกว่าเอ๊ะล่วงลงมา เอาใหม่ ขึ้นไปกระโดด โอเคกระโดดกระโดด มาเก็บมาถึงแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเราต้อง มี item นี้เราต้องใส่ไว้ก่อน stinger เขาบอกว่า มันจะทำให้ ผึ้งของเราเนี่ย ตี attack speed คูณ 1.5 โอเคเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อย พอไหมไปกันเลย นี่ กดใช้เลย มา อ้าวมันไม่ใช่ตัวสู้เหรอ คิดมาตลอดว่าเป็นตัวสู้เนี่ยอ๋อมันเป็น stick bug มันทำอะไรได้อ๋อ มันเป็น quest นะซึ่งเรายังไม่มีโอเคผมเข้าใจผิด <laughs> โอเคเรามาทำ quest กันดีกว่า quest ของเราก็คือ rose field อีก 40,000 ใช่ปะงั้นเดี๋ยวไปเก็บ rose field กันก่อนกัน ไปกันเลย โอเคจะมาถึง rose field แล้ว มาครับมาครับ โอเควางเจ้านี้ก่อนโอเคเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นก็อยู่ใน quest เรานะเราต้องตีมันให้ได้4ตัวใช่ปะเราตีไป2ละ นี่ก็ขาดอีก2ตัว โอเค ตีเร็วตีเร็วลูกพ่อ เรียบร้อย ตายแล้วโอเค quest นี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ปะ นี่4ตัวเหลือตีด้วย6ตัว โอเคเรามาฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วกันอีก 40,000 นะ ใช่ปะ นี่ขาดอีกประมาณ 20,000 โอเคผมเปิดค้างไว้เลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้เท่าไหร่นะ 260,000แล้ว 270,000 โอเค complete ครับผม เราไป เก็บข้างบนกันต่ออีก 270,000 โอเคมา ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหมโอเคมีเจ้าถิ่นอีกแล้วนะครับ werewolf โอเคให้ลูกๆเราตีไปก่อนแล้วกัน ตีอะไรลูกพ่อ ตีตีตีเสียดายนี่นะเอาจริงไอ้ sting เนี่ย เก็บยากอยู่เหมือนกันผมเก็บอยู่นานอยู่นะก็จะได้มา ผมก็จะไม่ได้แล้วไปเก็บมาจากที่ไหน โอเคตีเจ้าถิ่นให้ตายลูกพ่อเรียบร้อย โอเคเราต้องเก็บที่ไหนนะมีแคคตัสปะแคคตัสครบแล้ว มี pumpkin เนี่ยโอเคเก็บที่ pumpkin ก่อนแล้วกัน โอเคเก็บแป๊บนึงนะครับผม ทุกคน ก็คืออยู่ๆผมมาเจอ Victorious Bee ซึ่งมาแบบไม่รู้ใครเรียกมานะ แล้วกลายเป็นผมต้องรับกรรมเนี่ยใน Victorious Bee เนี่ย คือที่แดงๆเนี่ยมันจะมีหนามขึ้นมาเว้ย แล้วก็คอยหลบ แล้วก็เราก็ปล่อยผึ้งเราตีมัน โอ้โห ดูเดือด สู้ครั้งแรกเลยเนี่ย โอ้โดนโดนโดน เออ เหล็ก1,300อย่านะอย่านะ ใครเรียกมาเนี่ย โอ้โห เหล็ก1,100ใช้เลยจัดไป เอาเน็ต เป็นอะไรอีกแล้วโอ้ตาย เฮ้ย โอเคเอาใหม่ เราไปใหม่ทุกคน เหลือเท่าไหร่เอ่ย1,100ตีเขาลูกพ่อ โอเคมันตายแล้ว น่าจะเป็นคนนั้นนะเรียกมา คือเราฆ่าได้ แต่เราไม่ได้อะไร <laughs> คือต้องให้เราเป็นคนเรียก ซึ่งเหมือนมันจะมีเงื่อนไขนะแต่ผมค่อยไปอ่านให้ฟังแล้วกัน อันนี้ โอเคเรา เก็บ quest น่าจะครบแล้วนะ6ตัวเมาส์หายไปเลยโอเค นี่ไงไปหา ไซแอน งั้นเรามาเก็บสับปะรดอีก 70,000 ก่อนแล้วกันแล้วเราไปทีเดียวไปเลยโอเคไป มา เจ้าพายแอปเปิล สับปะรด โอเค แล้วอีกตัวหนึ่งอะปกติมันไม่ได้มี2ตัวหรอ อีกเท่าไหร่นะ 70,000 โอเคผมเก็บแป๊บนึงนะครับผม โอเคขาดอีก ประมาณ 6,000 5,000 โอเค เก็บแป๊บนึง ครบยังโอเคครบแล้วไปคุยกับหมีดำใช่ปะ เราคุยกับหมีนักวิทยาศาสตร์เราคุยกับหมีนักวิทยาศาสตร์ก่อน โอเคสวัสดีครับ ไหนโอเคเราได้มาอีก100,000แล้วก็รับ quest เพิ่มสิ quest ก็คือ Pumpkin อีก 75,000 ต้นสน 75,000 ตั๊กแตน2ตัว werewolf ตัวหนึ่งโอเค ไปคุยกับหมีดำดีกว่าไปเลยปืนใหญ่ โอ้ รวดเร็วทันใจ ขอสักล้านหนึ่งจะได้ปะเนี่ย <laughs> โอ้ได้มา500,000โอ้ก็เยอะอยู่นะ โอเครับ quest มา quest คือ สีขาว500,000สีแดง500,000สีน้ำเงิน500,000โอเคเรามี spider ตัวหนึ่งใช่ปะ แล้วก็มีอะไร sunflower กับแดนดีไลออนเราเก็บอันนี้ก่อนดีกว่าแดนดีไลออนมา เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ทันดอง 34,000โอ้แป๊บเดียว แป๊บนึงนะคุณ ทุกคน โอเคทุกคนก็คือ ผมไม่งอ quest แล้ววันนี้ผมต้องได้เองเว้ยเคียวเนี่ยซึ่งตอนนี้ มีเกสรอยู่ประมาณ เกือบ500,000แล้วเรามีเงินอยู่ประมาณ3 ล้านก็น่าจะพอดีเลยมั้ง quest เนี่ยผมก็ทำไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยเหลือ werewolf เนี่ยที่ยังไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมทำน้ำผึ้งแป๊บนึงนะครับผม โอเคตอนนี้เราทำน้ำผึ้งเสร็จแล้วเราได้มา3.6 ล้าน โอ้3.6 ล้าน พอแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมเดินไปซื้อสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเคมาถึงร้านแล้ว มาดูซิ มันจะทำอะไรได้ นี่3.5 ล้าน เรียบร้อยเรามีเคียวไฟแล้วทุกคนโคตรเท่เดี๋ยวลองเก็บซิ เก็บยังไงอ๋อมันเก็บเป็นแถวแถวหน้ากระดาน ไม่ใช่แถวหน้ากระดานแถวข้างหน้าเราเลยแหละ เก็บเร็วป่ะ ก็ ขุดจุใจระดับหนึ่งเลยนะ โอเค ประมาณนี้นะวันนี้โอเคงั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ